สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้ครับพูดคุยกับทางเสี่ยโป้อภิรักษ์หรือว่าเสี่ยโป้อานนท์นะครับรวมถึงกอล์ฟนะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนนั้นไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับวัยรุ่นในสปป.ลาวนะครับจนกระทั่งถูกเขาทำร้ายร่างกายกลับมามีลูกน้องเสี่ยโป้คนหนึ่งถูกแทงและแน่นอนครับเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นครับมันมีบานปลายออกมานะครับถึงเหตุการณ์ที่เสี่ยโป้นั้นมีการไปไลฟ์เรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะฮะและปรากฏว่ามีคนที่บางคนก็ไม่พอใจเขาเลยมีการไปต่อว่าใน Facebook ของเสี่ยโป้หลังจากนั้นมีคนพยายามขอให้ลบออกไปว่าจะว่าเสี่ยโป้ทำไม คนเหล่านั้นไม่ลบครับหลังจากนั้นคนกลุ่มนั้น ไปงานแล้วก็ไปถูกเขาอ้างนะครับว่าเป็นลูกน้องเสี่ยโป้นั้นไปดักยิงเรื่องราวนั้นจริงหรือเปล่าวันนี้พูดคุยกับเสี่ยโป้อานนท์และทางลูกน้องของเขานะครับสวัสดีครับ ผมเห็นเสี่ยโป้ไอไอ หวัดหวัดอยู่
ผมติดโคโรนาเนี่ย
คุณคุณติดไวรัสอะไรมาหรือเปล่า
ไม่รู้
คุณไปไหนมา
ผมไปสปป.ลาว
แล้วไปคลุกคลีอะไรกับใคร
ไม่มีไม่ติด ผมเจ็บคอเฉย
ไม่ติดนะ เจ็บคอเฉยๆ
ใช่
คุณช่วยพูดไปทางนู้นไม่ต้องหันมาทางผมนะ
<laughs>
ช่วยห่างๆผมหน่อยผมมีลูก เอออ้าวโอเคเสี่ยโป้เราไม่ได้คุยกันมาพักใหญ่ๆเลยนะฮะ ล่าสุดคุณมีประเด็นข่าวอีกแล้ว
อืม
นะครับหลังจากนั้นที่ผมคุยกับคุณตอนนั้นคุณไปช่วยน้ำท่วมที่อุบล เอาเงินไปแจกตอนนั้นตกลงแจกไปเท่าไหร่ฮะ
อืม สิบกว่าล้านมั้ง
สิบกว่าล้านยืนยันว่าแจกสิบกว่าล้านนะ
อืม
อ่ามีหลักฐานนะครับ
มีหลักฐาน
เพราะเดี๋ยวคนจะบอกโอ๊ยพูดไปแล้วมันไม่มีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เอาตีคร่าวๆโรงเรียนก็สี่ล้าน แล้วก็เงินสดที่ให้พี่บินก็ห้าล้านละ ตีคร่าวๆแค่นี้ก่อน
อ่าโอเคก็คือสิบล้านนะที่คุณช่วยไปนะ ล่าสุดคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเฟรมผมอาจจะห่างๆหรือต้องเข้าใจผมนะ <laughs> เสี่ยโป้ล่าสุดคุณไปลาวมาสปป.ลาวมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมไปดูคลิปนี้ก่อนเอาคลิปนี้มาให้ดูหน่อย อ่าเดี๋ยวลองดูนะฮะ เป็นคลิปที่เสี่ยโป้นั้น มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับวัยรุ่นที่สปป.ลาวนะฮะนี่ นี่นะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่สปป.ลาว คุณไปทำอะไรที่นี่ครับ
คือผมไปเที่ยวแล้วจะไปทำธุรกิจอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็ไปดูอะไรแล้วก็ไปเที่ยวเข้าไปในเที่ยวผับ ก็ไปหลายครั้งแล้วแหละ ไม่เคยมีคนลาวน่ารัก มีแต่คือเข้ามาขอถ่ายรูปเยอะอะ คน
ครับ
คนลาวน่ารัก
ไปขอถ่ายรูปกับคุณ
ผู้หญิง
อ่าผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายทั้งคู่
อ่าอ่าโอเคแล้วไงต่อฮะ
ก็ จังหวะวันเนี้ยมาปุ๊บแล้วส่วนตัวผมอะมันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไง
อืม
มันเดินออกไปก่อนเดินออกไปขึ้นรถไปก่อนขึ้นรถสีขาวไปออกไปก่อน
ครับ
แล้วก็เนี้ย พอได้ยินเสียงเอะอะโวยวายปุ๊บเราก็ลงมา
นี่คุณนะ
ใช่
คือแต่ว่าเหตุการณ์
ตอนนี้ตอนนี้ลงลงมาแล้วลงมาแล้วตอนแรกมันผมอยู่บนรถที่สีขาวที่ขับออกมา
ไม่แต่อันอันนี้คือคุณลงจากรถลงจากรถถูกไหม
มันจะมีอีกคลิปหนึ่งมันจะมีอีกคลิปหนึ่ง มันจะมีอีกคลิปหนึ่งนี่คลิปตอนสุดท้ายแล้วที่กาดกันวิ่งหนีแล้ว
เดี๋ยวนะผมขออนุญาตคุณลำเลียงเหตุการณ์เลยดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นอ่ะ
มันเกิดคือที่เล่าเลยที่เล่าคือนั่งกินอยู่ในผับ
อืม
ก็
คุณไปกันกี่คน
ผมไปกันประมาณสิบคน
สิบคนอ่าหลังจากนั้นครับ
หลังจากนั้นพอผมออกจากผับ ผมออกจากผับรถรถผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆก็ไม่มีอะไร
อืม
จังหวะได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังผมจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม อืมคือไปขึ้นรถเอจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามที่จะไปเนี่ย จะไปกลับบ้านอ่ะ
อืม
ผมได้ยินเสียงเอะอะโวยวายปุ๊บผมก็รีบ ชะเง้อหน้ามาดูก่อนปุ๊บเฮ้ยลูกน้องโดนกระทืบนี่หว่า
อ่า
ผมก็วิ่งลงไปวิ่งลงไป
วิ่งลงจากรถไป
วิ่งลงจากรถไปไปตรงไอ้เนี่ยไปตรงเนี้ย
ไปตรงประตูนี้
แล้วบอกเฮ้ยพ่อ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 
อืม
อืม
สิ่งที่คุณเห็นคือคุณเห็นเป็นอะไร
ก็ ใส่กันแล้ว
เขาพยายามจะปิดประตูเหรอ
ใช่
คือปิดประตูตีแมวเลยคือลูกน้องคุณอยู่ข้างใน
ใช่
อ่าแล้วยังไงต่อฮะ
ก็พอตีกันพอตีกันปุ๊บก็ตักมัน คือมันเยอะมาก
อืม
ก็เลยลูกน้องก็เลยวิ่งหนีแล้วก็ นี่ไอชุดคุ้มกันผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย พาบอสขึ้นรถก่อน
ครับ
อืมก็เลยพาผมขึ้นรถ
อืม
พาผมขึ้นรถปุ๊บ อีกห้าคนเขาสู้อยู่
อืม
ก็อีกห้าคนพอผมขึ้นรถปุ๊บเขาก็หนีกันคนละทาง
ครับแล้วคุณก็เดินไปขึ้นรถอย่างภาพเมื่อกี้นี้
ส่วน ใช่
เพราะเขาเพราะเขากันให้คุณขึ้นรถก่อน
ใช่ถูกต้อง
อ่าอ่า
ครับ
ต้องมาถามทางฝั่งนี้ เหตุการณ์มันคืออะไรตอนนั้นคุณคุณคุณอยู่ในในในกลุ่มนั้นเลยไหม
ก็อยู่ในกลุ่มนั้นครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงตอนนั้นเพราะว่าตอนนี้เขาตอนนั้นเขาอยู่ในรถเขาจะไม่รู้เรื่องอ่ะคุณเห็นยังไง
ก็ทีแรกเดินเดินออกมาแล้วพอพี่โป้ขึ้นรถไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ดูคนอื่นเพราะว่าคนอื่นก็ กำลังเดินออกมากันแล้วคราวนี้พอเขากำลังเดินออกมากันเนี่ยวัยรุ่นที่ที่ลาวนะที่เขาเป็นพวกคล้ายๆกับน่าจะเป็น
ครับ
คนที่เขาอาจจะหมั่นไส้เขาบอกว่ากระทืบคนไทยเสียเงินจักบาท
กระทืบคนไทยเสียเงินจักบาทเขาว่าอย่างนั้นอ่า
ใช่เขาบอกอย่างนั้นแล้วคราวนี้พวกลูกน้องพี่โป้เขาก็เลยหันไปถาม เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะมันก็เดินแล้วเขาก็ออกกันเข้ามาเลย
อืม
นั่นแหละครับเสร็จแล้วก็จังหวะผมหันไปเห็นพอดีไง
ครับ
ก็เลยวิ่งเข้าไปห้ามก่อน
อืม
แล้วคือมันห้ามไม่ทันแล้ว เขาก็เลยพอคนเรามันเราไปจังหวะเราไปห้ามห้ามไม่ทันไงเขาก็
ฮะ
ออกมาจะปิดประตูเราก็เลยถอยออกมาแล้วก็เนี่ยตามภาพเลยครับ
ครับ แล้ว คนที่โดนทำร้ายนี่ที่หนักสุดนี่เป็นยังไงฮะ
รู้สึกว่าโดนแทงเข้าที่ขาสองแผลครับ
ครับ เอาอะไรแทง
ไม่ไม่แน่ใจครับไม่เห็น
เห็นคุณโป้บอกเป็นเหล็กขูดชาร์ป
น่าเพราะเลือดคั่ง
น่าจะเป็นเหล็ก
อ๋อเลือดข้างข้างในตอนนี้เขาปลอดภัยยัง
ปลอดภัย
แล้วหลังจากนั้นคุณกลับข้ามมาฝั่งไทยยังไงฮะ
ก็ ก็ทางพรรคพวกที่สปป.ลาวเขาก็พวกตม.เขาก็พาข้ามกลับมาเลยพาข้ามมาก็ประสานฝั่งไทยฝั่งไทยก็เปิดประตูให้เลย
อืม ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ได้มีการกลับไปเคลียร์หรือยังกับทางกลุ่มนี้
คือเราแจ้งเรารอแจ้งรอคนเจ็บออกมาแจ้งความสถานทูตไทยแค่นั้นเอง
อืม ไม่แล้วคุณคุณขอโทษนะฮะคุณข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะคุณไปโชว์ลีลาอะไรไงทำให้เขาหมั่นไส้หรือเปล่า
<chuckles> ไม่มีผมขนาดคนเข้ามาขอถ่ายรูปผมยังยกมือไหว้เลย
ไหว้เขา
แม้ ใช่แม้แต่เด็กแม้แต่
ขอบคุณครับอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับประมาณนั้น
อ่าที่มาถ่ายรูปกับเรา
ก็เหมือนคล้ายๆพี่อ่ะดาราคล้ายๆพี่อ่ะ
โอ้ยคุณดังกว่าผมเยอะ
เออ <chuckles>
<laughs> แล้วแล้วยังไงแล้วยังไงต่ออ่ะ
ก็ผมว่ายกมือไหว้สรุปสุดท้ายผมไม่รู้ว่า
เห็นบอกคุณแจกเงินทำให้คนหมั่นไส้คุณเหรอ
ก็ เด็กมาเสิร์ฟเราก็แจก
แจกเท่าไหร่
พันหนึ่ง
พันบาท
อืม
หรือพันเขาเรียกพันกลีบหรือพันบาท
พันบาท
พันบาท
เราใช้เงินแบงค์พันเนี่ย
ก็คือให้เขาพันบาทคนละพันเลยเหรอ
ก็นั่นอ่ะ
แจกไปเยอะไหม
ก็ประมาณเจ็ดแปดหมื่นอ่ะ
แจกไปเจ็ดแปดหมื่นแล้วนี่คือแจกเฉพาะพนักงานเสิร์ฟเหรอ
ไม่มันมันรวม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 กันอ่ะกาดด้วย
ด้วย
พนักงานเสิร์ฟด้วย
อ้าวแล้วคนกลุ่มนี้เขาเป็นใครอ่ะคนกลุ่มที่เขามาคอมเมนต์คุณเนี่ยเขาเป็นใคร
ผู้จัดการร้านด้วย
เห็นเขาบอกว่าเป็น ลูกผู้มีอิทธิพลอะไรแบบเนี้ย
ลูกผู้มีอิทธิพล
ใช่
เพิ่งมารู้ที่หลังหรือไงฮะ
เพิ่งมารู้ทีหลัง
อืมแล้วยังไงอ่ะคือเขามาเห็นคุณแล้วเขาไม่พอใจคุณคุณคิดว่าเขาทำไมถึงไม่ชอบคุณ
ผม ไม่รู้ดิผมอันนี้ผมไม่ไม่
หรือหน้าคุณไม่รับแขกอ่ะเขาพูดตรงๆ
ไม่ ไม่ทราบก็คือผมไปหลายครั้งผมไม่เคยโดนผมไปเที่ยวสถานบันเทิงกี่ครั้งก็ไม่เคยโดนเพิ่งมาที่นี่ถึงจะโดน คนลาวต้อนรับผมดีมาก
อืม
อืมแต่มาที่เนี่ยมันเป็นเหตุแค่คนกลุ่มหนึ่ง แต่จะสร้างความแตกแยกให้กับประเทศเพราะตอนนี้มันโซเชียลมันวุ่นวายแล้ว
เรื่องผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่ผมไม่ผู้หญิงผมไม่เอาเลย
ใช่เหรอ
อืมผมไม่เอาผู้หญิงเลย อืมจริงๆไม่มีไอ้จีบแบบผมมีอยู่แล้วผมจีบทาง
หมายคือคุณไม่ได้มีการไปจีบผู้หญิงหรืออะไรเงี้ย
Facebook ที่เขาคุยกับผม
อ่าแล้ววันนั้นเนี่ยคุณอาจจะไปสเปะสปะไป
ไม่มีผมนั่งอยู่กับที่
ไปนัวใครหรือเปล่า
ตัวผมเนี่ยนั่งอยู่กับที่
เออ
ตัวผมมานั่งอยู่กับที่
หรือแล้วคุณอาจจะแจกเงินแล้วหญิงเขาเลยมานัวคุณหรือเปล่าเขาเลยไม่หมั่นหรือเปล่า
ไม่มีตัวผมนั่งอยู่กับที่
เออ
ตัวผมนั่งอยู่กับที่คุยธุรกิจอย่างเดียวไม่ออกไปเต้นไม่ออกไปไหนใครเข้ามาขอถ่ายรูปได้หมด
เป็นคนดีว่างั้นอยู่เฉยๆกินอยู่เฉยๆที่โต๊ะ
คือบ้านเขาบ้านเขาเราให้เกียรติเขา
อ่า
แต่ว่าเขากับลูกน้องเราทำอะไรกันเราไม่รู้
ครับ
อืม แต่ลูกน้องมาแล้วว่าเขาพูดว่าตีคนไทยเสียตังค์จักบาท
อืม
อืมแล้วพอพอเสร็จปุ๊บ ผมกลับไทยปุ๊บเอาคลิปมา ทางพวกที่ตีผมที่ตีพวกผมเนี่ยเอาคลิปมาโพสต์
อืม
อันนี้คือเขาต้องการอะไรแล้วเขาเขียนนี่เสี่ยโป้วิ่งหนีรออะไรทั้งๆที่ไม่ได้นิ่ง
เออเพราะในภาพมันเหมือนคุณวิ่งหนีอยู่ถูกไหม
ก็วิ่งเหยาะๆขึ้นรถไปรถอยู่ใกล้
คือเหมือนกับเป็นการ discredit คุณหรือเปล่า
ไม่รู้ เครดิตอย่างนี้ผมไม่เอาอยู่แล้ว
อ่ะอันเนี้ยนะอันเนี้ยคือเหมือนกับเสี่ยโป้วิ่งหนีเขาลงเงี้ย
อืม
คือเหมือนกับประมาณว่าจะบอกคุณทิ้งลูกน้องแล้วหนีอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
อันนี้มันมันมันไม่ได้หนีนะ
ลองลองมันจะมีเสียงนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก๊อฟดิก๊อฟทำไมนะ
ตอนนี้มันไม่ได้หนีนะครับคือเราเขาเพราะลูกน้องพี่โป้เขายังยืนตีกันอยู่ตรงหน้าประตูอยู่เลยถอยมา
อืม
แล้วนี้ผมก็หันมาบอกว่าให้ให้พาบอสขึ้นรถเลย
เนี่ยมันมีภาพอยู่
เพราะว่ามันเพราะมันมีวัยรุ่นกลุ่มลาวอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันกำลังจะปรี่เข้ามาแล้วก็บอกว่าให้ขึ้นรถก่อนเลย
อืมมากันกี่คนกลุ่มกลุ่มลาวกี่คน
ก็ตามภาพพี่ก็ดูดิห้าสิบหกสิบคนอย่างน้อยก็ต้องมีห้าสิบหกสิบนะพี่
ห้าสิบหกสิบคนเลยเหรอ
พี่ต้องไปเอาคลิปเนี่ย
ต้องเอาคลิปเต็มมาดูครับ
เหรอคุณมีไหมคุณมีคลิปเต็มมาไหม
ก็มีอยู่หน้า Facebook แต่ลบลบไปแล้ว
เออแล้วเดี๋ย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 วพักเบรกแล้วเดี๋ยวผมจะลองอัพระบบดูไม่รู้จะขึ้นทันหรือเปล่านะ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งคุณสุดท้ายคุณก็คือหนีกลับมาได้
ก็คือมีคนมาผมมาส่งนั่นแหละ
อ่าโอเคแล้วก็ตอนนี้ได้มีการกลับไปเคลียร์แล้วหรือยัง
ยังไม่เคลียร์คือผม
คิดว่าจะเคลียร์ไหม
คือผมคิดว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะคนคือผมกลุ่มผมกับกลุ่มไอ้ที่ตีกันเนี่ยมันสร้างความแตกแยกแล้วคนก็มาเบ้นด่านู่นด่านี่ด่าคือไม่ได้ด่าทั้งทั้งคนลาวด่าคนลาวคนไทยด่าคนลาวเดี๋ยวผมกลัวมันจะเป็นแบบว่า
อืม
ไทยคนคนลาวที่อยู่ในไทยโดนทุบอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย
ทำไมถึงต้องโดนทุบเพราะหมั่นไส้ที่เข้ามาทำคุณอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นคือมันเป็นคนรักผมก็มีใช่ไหมคนเกลียดผมก็มี
เออ คนรักก็อาจจะไปทุบคนลาว
อืม
คนเกลียดก็อาจจะสนับสนุนให้คนมาทำร้ายคุณอีกอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกประมาณนั้น
อ๋อโอเคอ้าวเดี๋ยวพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวจากอยากจะได้ภาพเหตุการณ์โดยรวมเหมือนกันแต่ประเด็นที่มันแตกประเด็นออกมาอีกก็คือเหตุเกิดเมื่อคืนนี้มีชายคนหนึ่งวิทยาบัวเทศนะฮะเขาบอกพี่ชายเขาไปตั้งวงเหล้าอยู่ปรากฏว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะมีรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ขับเข้ามาแล้วชักปืนขึ้นมายิงกราด เขาเลยมีการไปไล่ดูเรื่องราวเขาบอกว่า คนกลุ่มนั้นอาจจะเป็นลูกน้องเสี่ยโป้
คือ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบให้คิดก่อน เดี๋ยวกลับมาครับ อ่ะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับเสี่ยโป้ทีเนี้ยเหตุการณ์มันเริ่มบานปลายแล้วไอ้เรื่องที่คุณไปมีเรื่องที่สปป.ลาวเนี้ยอ่ะ เข้าใจได้นะฮะแต่เมื่อคืนมันมีประเด็นคุณได้ยินข่าวหรือยัง
ผมก็เพิ่งเพิ่งทราบ
เพิ่งทราบนะฮะอ่ะไปดูคลิปนี้ก่อนผมให้ดูคลิปนี้ก่อน นี่นะฮะ นี่เป็นคลิป ที่ทาง ทีมข่าวช่องสามเนี่ย เขาเอามานะฮะ คือมันเป็นเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่วัดจันทร์ประดิษฐารามอยู่ในซอยเพชรเกษมสี่สิบแปด มีผู้บาดเจ็บสองคนนะฮะก็คือวิทยาบัวเทศแล้วก็พิชิตม่วงงาม เนี่ยนะครับ คือโป้ฮะบ้านคุณอยู่เพชรเกษมเท่าไหร่
สี่สี่
สี่สิบสี่อันนี้เพชรเกษมสี่สิบแปด ซอยเดียวหรือสองซอยเท่านั้นเอง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เขาบอกว่าจากแหล่งข่าวนะฮะ บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ถูกยิงเนี่ย เขาไม่ค่อยแฮปปี้กับที่คุณเนี่ยไปมีปัญหาที่สปป.ลาวแล้วคุณไลฟ์ออกมาเขาเลยมีการไปต่อว่าต่อขานคุณในนั้นเสร็จเขาบอกลูกน้องคุณเนี่ยไปเห็น ว่าคนกลุ่มนี้ ไม่เคารพลูกพี่เขาคือคุณ ก็พยายามจะติดต่อบอกว่าเฮ้ยมึงลบออกไปนะไอ้ที่โพสต์ออกมานะที่เม้นต์ออกมานะลบไปนะ เขารู้สึกว่าจะไม่ไม่ไม่มีการลบ หลังจากนั้นก็เกิดเหตุนะฮะ มีคนไปบุกยิงเขาแล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตเลยว่าเนี่ยคือลูกน้องของเสี่ยโป้อานนท์อ่ะคุณมองไงเรื่องนี้
ใครทำอะไรต้องเป็นลูกน้องผมผมไม่เป็นเจ้าชีวิตเขาผมไม่รู้เรื่องก็คือผมไม่รู้เรื่องก็คือผมกลับมาจากประเทศลาวเนี่ยสี่ทุ่ม
อืม อืม
อืมกลับมาถึงอ่ะสี่ทุ่มถึงที่บ้านอ่ะ
ของวันไหน
ของเมื่อวานเนี้ย
ของเมื่อวานนี้
เนี่ยเมื่อวานเนี้ย
อ่า
อืมปุ๊บมันทำอะไรกันคือทำอะไรกันอ่ะผมไม่รับผมไม่รับรู้ผมไม่เกี่ยวข้องอืมผมมาทางผมเลิกเรื่องพวกนี้แล้ว
ฮะ คือเลิกเป็นนักเลงแล้วพูดตรงๆ
ผมไม่ มดกัดผมยังไม่ตบเลย
อุ้ย มดกัดไม่ตบ
<chuckles>
เป่าแล้วคุณเป่า
ผมเป่าทิ้ง
อืมโถพ่อคุณเออ
อืมผมไม่รู้เรื่องจริง ต้องไปถามเขาเดี๋ยวตำรวจเขาก็จัดการเรื่องนี้เองต้องไปถามเขามันไม่เกี่ยวกับผม
อืม อืม ไม่คือยืนยันว่าไม่ไม่เกี่ยว
ก็ผมไม่รู้เรื่อง
เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นแบบว่าเอ่อสิ่งที่คุณไปมีเรื่องมีราวแล้วทำให้แบบลูกน้องคุณเองอาจจะไม่พอใจเองแล้วไปก่อเหตุโดยที่ไม่ได้บอกคุณคุณอาจจะไม่ได้สั่งอย่างเงี้ยอ่ะ
คือผมไม่รู้อันเนี้ยผมไม่รู้คือผมรอเนี่ยรอเขาติดต่อผมกันมาถ้าใช่ใช่ก็ก็ต้องไปมอบตัวกันเพราะผมไม่รู้เรื่อง
อืม
อืม ต้องไปจัดการกันเอง
อืม
อะไรอย่ามาโยนให้ผมเลยผม
คืออะไรก็โป้
อืม อะไรก็โป้ความไอ้ดีๆไม่เอามาให้โป้มั่งเอาแต่อะไรก็มาก็ไม่รู้ลูกน้องเสี่ยโป้
น้อยใจ
ไม่รู้ดิ
น้อยใจเหรอ
<chuckles> ไม่น้อยใจหรอกแต่มันอะไรก็โป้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 ไปผิดอะไรอ่ะ
อืมอืมอืม
อืมโป้ไปผิดอะไรโป้ไม่รู้เรื่อง
โป้ไม่รู้เรื่องตอนนี้โป้ทำมาค้าขายสุจริตแล้ว
ใช่
ทำครีม
ใช่
ครีมทาหน้า
ถูกต้อง
โถพ่อคุณ
<chuckles>
ทาหน้าซะใส <laughs> นะ เอ้าทีนี้เมื่อกี้มีคลิปมาละที่ที่คุณส่งมาให้เมื่อกี้นะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนิดนึงนะที่คุณบอกว่ามันโดนแบบถล่มกันขนาดนั้นเนี่ย นี่เหรอ
เนี่ยคือผมเดินเห็นอากาศกันผมเดินขึ้นรถคันสีขาวข้างหลังนั่นน่ะ
นู่นนะ
นะอ่ะรถที่จอดอยู่ในอากาศกันขึ้นแล้วเนี่ยพวกเขาไล่ตามมากระทืบเนี่ย
อันนี้คือไล่ตามคุณไปกระทืบคุณนะ
กาดก็กาด อ่ากาดก็กาดก็ไล่กันอยู่กันอยู่จนผมขึ้นรถได้ขับรถออก
อ่าแล้วลูกน้องคุณอยู่ไหนอ่ะ
ลูกน้องผมก็หลุดไปคนหนึ่งไงเมาวิ่งหลุดไปทางขวามือคนหนึ่ง
อ่า
ก็ตามที่ภาพที่เห็นว่าเขาน้อยไหมล่ะนั่นนะ
ครับนี่คือฝั่งสปป.ลาวนะ
ครับ
นี่ จริงหรือเปล่าที่บอกว่าเอ่อแต่เมื่อกี้คุณบอกมาทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็คือมีค่อนข้างจะมีเป็นแบบเอ่อรูปเป็นรูปผู้มีอิทธิพลถูกไหม
คือ ประเทศลาวเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นหมู่บ้าน
อืม
หมู่บ้านหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้แต่คนดีๆหมู่บ้านอื่นเขามี
ครับ
แต่คือผมมาเจอหมู่บ้านสุดท้ายที่ที่เที่ยวสุดท้ายของผมเนี่ย เพราะผมเที่ยวมาทุกผับแล้วไม่เคยมีเรื่องไม่เคย ไปวอลแวร์ใครไม่เคยมีอะไรแต่ช็อตสุดท้ายเนี่ยตัวผมไม่ได้มีอะไรด้วยนะตัวผมขึ้นรถไปแล้วไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย
อืม
คือผมไม่รู้ว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาพูดอะไรกันแต่ไปสอบถามจากคนลาวที่ ที่ได้ช่วยช่วยพวกนี้คนหนึ่งคนลาวคนนั้นน่ะเขาบอกว่าได้ยินว่าตีคนไทยเสียตังค์จักบาท
อืม เขารู้ไหมว่านี่คือเสี่ยโป้
รู้เพราะไม่เขาไม่รู้ว่าเป็นผมเพราะผมอยู่ข้างนอก
อ่า อ่าอ่าอ๋อ
แต่ว่าพวกนี้เขาเดินออกมาพวกกาดชุดผม
ไม่แต่พอฟังแล้วมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะมันเหมือนกับว่าทำไมคนลาวกลุ่มนั้นต้องจ้องโจมตีเฉพาะลูกน้องคุณ
คือมันมีเรื่องกันอยู่แล้ว มันเหมือนผมไม่เข้าใจมันเหมือนแบบว่า โชว์ power หรือเปล่าผมไม่รู้อย่างนั้นอ่ะ
หมายถึงฝั่งนู้นเหรอ
ก็พอตีเสร็จปุ๊บเอาคลิปมาโพสต์เลยเสี่ยโป้วิ่งหนีรออะไร
แสดงเขาต้องรู้จักคุณสิเขาถึงได้ลงเสี่ยโป้วิ่งหนีอะไรถูกไหม
นั่นแหละ
อ่า
อืมเขาก็ต้องรู้จักผมอยู่แล้ว
อ่าแสดงเขาต้องรู้สิแสดงเขาต้องตั้งใจที่จะเล่นกลุ่มคุณดิ
อืม ก็ประมาณนั้น
ถูกไหมฮะ
ครับ
เนี่ยแหละ <laughs> เนี่ยแหละ
มันก็เป็นธรรมชาติ
อ่าเป็นธรรมชาติ แต่คุณยืนยันว่ากลุ่มที่ไปยิงเมื่อคืนนี้ไม่ใช่คุณไม่ใช่กลุ่มคุณ
คือ ผมไม่รู้เรื่อง
คุณรู้จักรถคันนี้ไหม Fortuner สีขาวเจ็ดสี่ห้าหกรู้ไหมเป็นรถของใคร
ฟอร์จูนฟอร์จูเนอร์สีขาวเนี่ย
เจ็ดสี่ห้าหกทะเบียนนี้
เป็นรถของบ้านผม
ฮะ
เป็นรถของบ้านผม
แล้วทะเบียนนี้เจ็ดสี่ห้าหก
แต่ใครขับรถไม่รู้เจ็ดสี่ห้าหกเนี่ยเป็นรถของบ้านผม
เอาละ
อืม
นี่ คือเขาบอกนะฮะตอนนี้มีการตรวจสอบป้ายทะเบียนรถ Fortuner สีขาวเจ็ดสี่ห้าหกว่าเป็นรถของใคร
อืม
วันนี้คุณพูดตรงนี้เลย
อืม
ว่ารถบ้านคุณเนี่ยแหละ
ใช่ อืม
อ้าว
อ้าวก็ผมไม่รู้ไงว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนขับก็ได้ผมปล่อยรถให้ลูกน้องขับรถชื่อพ่อผม
รถชื่อใคร
พ่อผมเป็นมะเร็งอยู่
แสดงว่าก็ต้องเป็นกลุ่มคนในบ้านคุณหรือเปล่า
คือมัน กลุ่มไหนผมไม่รู้ไงเพราะคนเข้าออกบ้านผมไม่
แต่ปัญหามันเกิดเพราะเขาขับรถคันนี้ไปยิงไง
คือมันไม่เกี่ยวกับผมไง มันไม่เกี่ยวกับผมเขาขับรถคันนี้ไปยิง พวกเขารู้ได้ยังไงพวกเขารู้ได้
นี่ไงเขานี่ไงเขาบอกมาเลยเนี่ย
ให้หลักฐานมันออกมาก่อนว่ารถคันนี้ผิดหรือเปล่า
อ่าเขาบอกตอนนี้มีการรวมกระสุนที่หมดทั้งหมดที่พบนะส่งกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็
ผมเชื่อว่า
ไปตรวจแผ่นป้ายทะเบียนรถฟอร์จูเนอร์สีขาวเจ็ดสี่ห้าหก
ผมเชื่อว่าตำรวจไทยเก่งยังไงก็ไม่มีรอดอยู่แล้วก็ตามกฎหมายอยู่แล้วไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายแน่นอน
สมมุติว่าขอโทษนะเขาพิสูจน์ออกมาแล้วรถคันนี้ เป็นรถของบ้านคุณอย่างที่คุณบอกแล้วปรากฏว่ามีคนที่เป็นลูกน้องคุณหรือคนอยู่ในบ้านคุณไปก่อเหตุ
ก็ต้องให้ดำเนินคดี
ก็เป็นไปตามกฎหมาย
ก็ต้องตามกฎหมาย
คุณยืนยันคุณไม่ได้เป็นคนสั่งไม่ได้เกี่ยว
ไม่มีผมอยู่ประเทศลาว
อ่า
ผมกลับมาผมนั่งไลฟ์สดพูดเรื่องคนลาวอยู่พักๆโทรศัพท์มาโทรกิ้งกิ้งกิ้งผมก็ไม่ยังไม่ได้รับอะไร
โอ้โหนี่ผมตกใจเลยนะเนี่ยพอผมบอกว่า Fortuner สีขาวเจ็ดสี่ห้าหกเป็นรถของใครเพราะตำรวจกำลังตามอยู่
ผมผมเชื่อว่าตำรวจเขาดำเนินตามกฎหมายของเขาผมเขาว่าตำรวจไทยเก่งอยู่แล้ว
อืมคือถ้าพบว่าผิดจริงก็ก็จัดการตามกฎหมายไปเลย
ถูกต้อง มันถูกต้องอยู่แล้วมันมัน
แล้วคุณคุณกลัวไหมว่าจะตอนนี้ทำให้ภาพคุณมันเสียไปอีกเพราะว่า
คือผมไม่เกี่ยวข้องไงผมไม่เกี่ยวข้องผมไม่ได้อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วแต่สื่อพยายามจะโยนโยนเข้ามาหาผมไง
อ่า เออแต่แต่บอกเป็นผมนะ
อืม นะฮะ
เดี๋ยวมันจะมามาทุบโต๊ะตรงนี้ไม่ได้นะอ่า
ก็ต้องบอกว่าสื่อสื่ออะไรโพสต์ลูกน้องเสี่ยโป้เสี่ยโป้ไปเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็เขาอาจจะมองว่านี่เป็นรถบ้านคุณไง
อืม
รถบ้านผมแต่ผมไม่ได้สั่งอ่ะคุณจะมองอย่างนี้ถูกไหม
คือรถบ้านผมแต่ตัวผมไม่ได้อยู่ใครขับก็ได้ ผมเนี่ยจอดรถไว้ลูกน้องผมเป็นคน
คุณไปสืบดูยังถามหรือยังพอหลังจากมีประเด็นเนี่ยถามยังว่าใครใครขี่ไปขับไปวะ
ไม่มีผมไม่รู้เลยผมโทรปุ๊บไม่มีคนรับสายผม
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
ใครธรรมดาเนี่ยรถบ้านคุณใครเป็นคนขับคันนี้
เยอะเลย
คือที่บ้านคือที่บ้านมันจะมีรถหลายคันนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะก๊อฟ เออ
มันจะมีอยู่หลายคันแล้วคือกุญแจเนี่ยมันก็จะวางเอาไว้แขวนไว้คือใครจะใช้เนี่ยมันก็ใช้ได้
อืม
คือไม่ได้ไม่ได้ห่วงรถไม่ได้อะไร
อุ้ยเหรอ
ก็ตัวผมต้องไปต่างประเทศตลอดก็ให้ให้คน
อย่างนี้ถ้าเกิดผมเข้าไปผมก็เอามาขี่ได้เหมือนกัน
ก็มันมันต้องเป็นคนในคนในกลุ่มผมอยู่แล้วก็ต้องยอมรับตรงนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องคดีเรื่องอะไรมันเป็นหน้าที่ของ
อ่า
ตำรวจ
เออ
กับวัยรุ่นเขาจะยิงกันยังไงเราไม่ได้รับรู้
อืม
อย่ามาโยนให้เราเราพยายามจะออกมาจากตรงนั้นแล้ว
โอเค ถ้าวันนี้คุณรู้ว่าคนนั้นเป็นใครเอารถที่บ้านคุณไปขับแล้วไปก่อเหตุยิงแบบนี้คนได้รับบาดเจ็บสองคน คุณจัดการไหม
ผมก็ต้องบอกให้มอบตัวผมจะไปจัดการอะไรอ่ะผมไม่ได้
ตบไหมตบสั่งสอนไหม
ไม่เอาแล้วผมไม่เอาเรื่องพวกนั้นแล้ว
ตบ ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไปก่อเหตุที่คุณรู้สึกแบบโอ้โหต้องมาสะเทือนขวัญอีกแล้วอย่างเงี้ย
คือ มันไม่เกี่ยวกับผมยังไงข่าวจะลงยังไงก็ได้อืมข่าวจะลงยังไงก็ได้สื่อจะลงยังไงก็ได้
อืม
แต่ผมก็บอกบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่เท่นะเรื่องพวกเนี้ย
อืม
มันไม่เท่นะติดคุกตลอดชีวิต
อีกมุมหนึ่งขอโทษนี่พี่ขอโทษนะถ้าไม่จริงก็บอกไม่จริงนะเขาลือกันว่าตอนนี้เสี่ยโป้มีผู้มีอิทธิพลหนุนหลัง
อืม โอ้โหใครอ่ะ
คือเป็นแบ็คอยู่
ไม่มีโอ้โห
ตอนนี้คือเสี่ยโป้ล้มเมื่อไหร่คนนั้นเขาพยุงให้เลย
ไม่มีผมมีใครอ่ะผมมีมีที่ผมไม่ตายเพราะสื่อช่วยผมอยู่เนี่ยแหละสื่อพยายามประโคมข่าวให้ผมไม่ตายคนพวกนั้นก็ไม่กล้าทำอะไรผมแค่นั้นเองผมไม่มีผู้มีอิทธิพลอะไรทั้งนั้นแหละ
มีไหม อืมคือตอนนี้ประเด็นมันเริ่มกลับไปกลับมาวันหนึ่งเห็นเสี่ยโป้โอ้โหบริจาคเงินนู่นนี่นั่นคนก็เฮโลโอ้โหนี่แบบทำเพื่อสังคมปุ๊บวันรุ่งขึ้นปุ๊บเอาเสี่ยโป้มีประเด็นไปไล่ตีเขาอีกแล้วนู่นนี่นั่นมีลูกน้องไปยิงปุ๊บคนบอกเอาอีกแล้วเอออะไรนะ
ก็ถึงบอกว่าสื่อต้องลงความหมายให้ครบ
เออ
ไม่ใช่ไปโพสต์หัวข้อข่าวจะเอาแต่ลอดยอดไลค์มันไม่ถูกแล้วคราวเนี้ยเป็นเหตุโพสต์กันทำให้แบบว่าเฮ้ยโอ้แม่งนี่เท่ไว้นี่เท่ไว้เด็กชิบหายหมดทั้งประเทศ
เออรู้สึกยังไงเมื่อวานเป็นพ่อพระวันนี้เป็นขยะสังคม
ถูกป่ะ ขยะผมไม่ได้เป็นขยะเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรให้สังคมเสียหายนี่
เออ คนก็ชอบพูดแบบนั้น
ฮะ
คนก็ชอบไปมองแบบนั้น
เขาก็ให้เขาพูดไปสิให้เขาพูดไปสิผมคนรักผมก็มีผมไม่ได้แคร์ตรงนั้นแล้วผมแคร์ที่ว่าตัวผมทำอะไรตัวผมทำอะไรผมช่วยอะไรได้ผมช่วย
เออ อืม ครับ
ผมช่วยอะไรไม่ได้ผมก็อยู่ของผม
อืม
ผมไม่ได้ไปฆ่าใครตายตัวผมไม่ได้ไปทำอะไรใคร
อ่าแต่ที่แน่ๆยืนยันว่าสำหรับรถ
เออ
Fortuner นะฮะทะเบียนเจ็ดสี่ห้าหกคันนี้เป็นของบ้านคุณคุณถ้าคุณรู้วันนี้ว่าเป็นใครคุณจะบอกเขาไปมอบตัวทันที
ใช่
และยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับคุณ
ไม่เกี่ยวผมเพิ่งกลับมาจากลาว
อ่าก๊อฟยืนยันใช่ไหมครับว่าไอ้รถคันนี้ใครก็เอาไปขับได้ไปขี่ได้
ใช่ครับเพราะว่าที่บ้านมันมีรถหลายคันอยู่แล้วคือเราเราไปลาวเรากลับมาเราไม่รู้อยู่แล้วว่าใครเอาไปใช้ไง
อ่า
เพราะว่าเรามาถึงลงจากสนามบินเรามาถึงบ้านปุ๊บเราก็ คือไม่เจอรถอยู่แล้วคือมันคือเรามาจากรถรถมาจากสนามบินเราก็ไม่เจออะไรแล้วคือลงปุ๊บก็ขึ้นไปไลฟ์สดเลยชี้แจงเรื่องที่ลาวเลย
อืม
เรื่องการจะจัดต่อยอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่น
ครับอ่ะสุดท้ายแล้วโป้เวลาหมดอยากจะบอกอะไรกับทางสังคมอยากจะพูดอะไรเขาตอนนี้เขาเริ่มแบบจากคนดีๆเป็นอย่างที่บอกอะเป็นพ่อพระปุ๊บวันนี้กลับกลายมาเป็น อ่ะผมไม่อยากจะพูดย้ำคุณอ่ะ
ก็ผม ผมผมก็บอกว่า ก็ต้องฟังเอารู้ให้รู้ความจริงก่อนสื่อก็คงคงต้องตีความหมายให้ถูกความจริงตีความจริงอ่ะไม่ใช่ตีแบบให้ให้ให้ออกข่าวไปก่อน
อืม
ฉะนั้น
คือจะบอกไม่ต้องตีแบบเอามัน
คน คนที่มันแบบว่าอยากจะกลับตัวกลับใจเนี่ยมันก็กลับไม่ได้เพราะเอ้ยนิดนึงโจมตีแล้วนิดนึงโจมตีแล้ว
อืม
แล้วผมอ่ะ
ให้รู้ที่มาที่ไปซะก่อน
ใช่ผมไม่ได้ไปทำอะไรใครผมไม่ได้ฆ่าคนตายผมไม่ได้โพสต์อะไรให้มันเป็นเรื่องผมโดนกระทำ
อืม
ผมโดนกระทำแล้วผมไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปอะไรกับเขาแล้วผมอยากจะบอกว่าเด็กเรื่องที่โพสต์ด่ากันเนี่ยประเด็นเนี้ยสำคัญ
อืม
อย่าไปทำเดี๋ยวมันจะเดือดร้อน
โพสต์ด่ากัน
พวกพวกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ย
อ่าคือบางคนก็มาด่าคุณลูกน้องคุณก็ไม่พอใจเงี้ยเหรอหรือ
คือ ไม่ใช่ สมมุติว่าลูกพี่หนุ่มอ่ะโดนด่าเนี่ยโดนสมมุตินะสมมุตินะโดนด่าปุ๊บมันกระเทือนจิตใจนะ
เออเออ เออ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  อืม
แล้วมันสมองมันก็
แบงค์มันก็เออใช่ไหมมันก็โกรธแค้น
อืมเออเลิกถูกต้อง
มีประเด็นที่ต้องไปเอาเอาคืนกัน
ใช่แล้วก็ดูดิเด็กเด็กเด็กล่าสุดเด็กสิบสองไปถือปืนไปยิงเพื่อนน่ะ
เออ
เห็นไหม
เออเออ
นั่นน่ะก็ดูดิเพราะอะไรเพราะโพสต์ด่าเพราะเกรียนคีย์บอร์ด รัฐต้องออกมาตรฐานไอ้มาตรการมาจัดการไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดให้ได้
อืม อ่ะโอเคอันนั้นคือเป็นเรื่องของภาครัฐแต่เรื่องคุณคุณต้องไปเคลียร์คนที่ไปก่อเหตุนะ
คือมันมันไม่เกี่ยวกับผมผมไม่จำเป็นต้องเคลียร์
แต่คุณต้องบอกเขาว่าให้ไปมอบตัว
ผมพูดได้แต่เขาจะมอบหรือไม่มอบเราไม่รู้
อุ้ย เหรอ
เราไม่รู้ไง
อ่ะโอเค
ถูกไหม
แต่แต่ก็ยอมรับว่ามันคือรถบ้านคุณนะ
ใช่มันมันมันไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้ว
โอเคครับผม
คือเขาถ้าเขาจะเอารถไปตรวจสอบอะไรก็ให้เขารถไปตรวจสอบ
ทุกอย่างยินดีเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย
ถูกต้องผมไม่ได้ใหญ่กว่ากฎหมาย
โอ้โหอ่ะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ